คนเขาเอาเธอไปออกไง
เหรอ โหเท่มากอ่ะ
มีแต่ออกใน ออกในพันทิปครับ
อันนี้คือฝึกมานานไหมฮะ
ไม่นานครับ
ชื่อร้านอะไร <laughs> ชื่อร้าน น้ำมะพร้าว โอ้โหสุดยอด ตัวจริง ไม่เปลี่ยนอะไร ได้ดูเปล่าในโซเชียลอ่ะ จ้าบมากเลย
พี่มีดอันนี้คือพี่ทำเองด้วยป่ะคะ
ครับ ทำเองครับผม ซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์ครับ
ฮะ
อ๋อ
ซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์แล้วก็มาเหลาเองครับ เป็นเขาควายครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับถ้าอินเทอร์เน็ตมีขายอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันแพงครับ
อ๋อ
หลักพันขึ้นนะครับ
คือทำไมถึงต้องใช้เป็นเขาควายอะคะ
เพราะว่ามันจะยืดหยุ่นดีกว่าพวกพลาสติกทั่วไปครับ
อ๋อ
นี่คือเขาควายเหรอ
เขาควาย
ใช่ครับที่ผมใช้ครับ
อืม
แต่ในอินเทอร์เน็ต
แต่มันก็แข็งอยู่มันไม่ได้หักง่ายใช่ไหมพี่
ใช่ครับเนี่ยครับ แข็งมาก
อ๋อมันเหนียว
เหนียวครับ แล้วความอ่อนตัว
อืม
นี่คนเดียวในประเทศไทยอะที่ปอกได้อย่างเงี้ยฮะ
<laughs> ไม่ครับ มีรายการกระบี่มือหนึ่งก็มีฮะ ออกรายการแต่ว่าไม่ใช่ผมหรอกครับ
อ๋อ
ผมก็ดูมาจากนั่นแหละครับแล้วลองมาฝึกทำบ้าง
อ๋อฝึกเอง
ใช่ฮะ
อยู่เพราะอุ้ย
เคยพลาดบ้างไหมเนี่ยพี่
พลาดแบบไหนพลาดแบบน้ำแตกหรือโดนมืออ๋อโดนมือก็โดนนั่นนะครับแตก
โดนมืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ย
มันเป็นรอยแผลเป็นใช่ไหม ตอนหัดตอนแรกๆครับ เรายังไม่ชินกับมีดนะฮะ
คือจริงๆมันน่าจะใช้เป็นเครื่องได้นะใส่เข้าไปทั้งลูกมันก็ปื๊ดออกมาเลยอ่ะ
ยังไม่มีคนคิดอยู่ครับ เพราะว่ามันบางนะฮะ ถ้าโดนเครื่องก็จะแตก
มีแต่แบบเครื่องที่มันปั่นออกมาเป็นแบบ
มีแต่เป็นมะพร้าวแก่ครับ กระเทาะแบบมะพร้าวแก่กระเทาะแบบเหลือแต่ลูกกลมๆครับ
อ๋อนี่คือตอนนี้จะยุ่งตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้เราต้องใช้ความชำนาญนิดนึงครับ
ยากสุดเลยใช่ไหม
ใช่ฮะตอน
โอ้โหเนียนมากเลย นี่ลูกละเท่าไหร่เนี่ยฮะ
สี่สิบบาทครับ เป็นไซส์เล็กครับ
อ๋อ
ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ห้าสิบบาท
คือเราปอกได้อย่างนี้คือเพิ่มเพิ่มมูลค่าเลยได้ไหมอย่างนี้
ใช่ครับ
เอาน้องแล้วเวลาผมเอาไปกินอ่ะข้างล่างก็ไม่ได้กินเลยสิ
ไม่ฮะปอกหมดทั้งลูกแล้วครับ
อ๋อปอกให้หมดเลย
กินได้ทั้งลูกเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่เขากำลังจะปอกข้างล่าง อ๋อไอ้ที่บอกไอ้ที่ที่บอกเขาไฟคือไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ เขาควายนี่แหละครับ มีดเขาควายเขาเรียกครับ
อืมก็โอเคเป็นลูกเลย
ใช่ นี่เก็บรายละเอียดอีกนิดนึงครับ ติด
แล้วก็มีแผนกเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ทำให้ขาวเลยฮะ
อ๋อมันก็ไม่เย็นสิครับเอาเลยก็จะทิ้งเย็น
ครับแช่เรื่อยๆ อ่าสั่งไว้เนี่ยสิบลูกครับ
ลูกก็จะหลับอยู่แล้ว
อันนี้คือใหญ่ใช่ไหม
ร้านชื่ออะไรอะครับ มีชื่อร้านไหม ยังไม่ได้ตั้งเลย
ก็เรียกก็มะพร้าวคว้านอย่างเงี้ยครับ
มะพร้าวมะพร้าวควาน
ในนี้มีร้านเดียวอะคะ
อ๋อแต่ที่ดูดูมันอันเล็กนะมันอันใหญ่ก็มันหลอกกูมั้ง
ถ้าทำสดก็มีอยู่ร้านเดียวครับ แล้วก็จะมีตรงตลาดน้ำแต่ว่าเขาไม่ค่อยมา
ไอ้มันมาหลอก